สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ บ่าวไกรศร Channel ครับ มารดน้ำผักครับ สลัดครับ วันนี้ว่างๆ ครับ รดน้ำผักสวยๆ เลยครับนี่ สลัดสวยๆ เลยครับ นี่ครับ ผักสวนครัวครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ตรงที่ว่างๆ นี่เอาไปกินครับนี่ ช่องที่ว่างๆ นี่ เยอะครับ ปลูกเยอะครับ นี่ ผักสวยๆ เลยครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ปลูกไว้กินเองครับ ซื้อเขาก็กระไรอยู่ครับ อะไรที่ปลูกได้ก็ปลูกครับ พื้นที่เรามีครับ กำลังสวยเลยครับ ถ้ามีออเดอร์ก็ขายครับ ถ้าออเดอร์เข้าก็ขายครับ รดน้ำเสร็จก็ไปเช็ครถครับ ตามเคยครับ ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู โอ้ ก็หลายวันครับ ไม่ว่างครับ ขับแมคโครช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ก็วันนี้ว่างๆ ก็ลงมารดน้ำผักก็เลยถ่ายไว้ให้ดูครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ หลังที่เราปลูกมาประมาณ 1 เดือนครับ หลังจากเราปลูกมาประมาณ 1 เดือนครับ สลัดสวยๆ เลยครับ เมื่อวานนี้ก็ออเดอร์เข้าครับ เมื่อวานนี้ แปลงนี้ครับ แปลงนี้ตัดไป 6 กิโลครับ เมื่อวาน ตัดไปแล้ว 6 กิโลครับ ก็เลยมีช่องว่างๆ ครับ ตัดไป 6 กิโลครับ แปลงนั้นก็ตัดไป 6 โลเหมือนกันครับ แปลงนั้นครับ ตัดไปขายเยอะ เยอะแล้วครับ ก็ตรงนั้นก็สองแปลงยาวครับ นะครับ เพิ่งปลูกครับ แปลงนั้น สองแปลงนั้นเพิ่งปลูก เออ นะครับ ผักสวนครัวครับ ถ้ามีออเดอร์เราก็ขายครับ กินไม่ทัน นี่ ขายบ้าง แบ่งญาติพี่น้องบ้างครับ ความสุขเล็กๆ ครับ ตื่นเช้ามาเห็นผักเขียวขจีก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ อยู่บ้านเรา ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ ผักสวนครัวเรา ผมว่าจะลงผักบุ้งครับ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวสลัดหมดก็ผมว่าจะลงผักบุ้งครับ ผักบุ้งจีนครับ นี่ครับ ผักสวยๆ เลยครับนี่ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ เดี๋ยวสั่งอุปกรณ์ขาจับกล้องมาใหม่ เดี๋ยวจะถ่ายรถทำงานให้ดูครับ แฟนขับครับ รถดำ ตอนเช้าๆ ก็ลงมาหดผักครับ รดน้ำผักนะครับ สวยๆ เลยครับ สลัดสวยๆ เลยครับ แปลงนี้ก็จะห่างๆ หน่อยครับ เพราะว่าตัดไปกินบ้าง แบ่งให้ญาติพี่น้องบ้างครับ แปลงนี้เพิ่งตัด แต่ว่าตัดยังไม่หมดครับ เพิ่งตัดได้ครึ่งเดียวครับ นะครับ จากนั่นมานี่ครับ เพิ่งตัดได้ครึ่งเดียว แต่แปลงนี้ตัดให้ญาติพี่น้องครับ เมื่อปีใหม่ก็เยอะอยู่ครับ ก็ขายดีอยู่ครับ ช่วงปีใหม่ โอ้ รับออเดอร์แบบเต็มที่เลยครับ แบบว่าเขาไม่ค่อยไปตลาดกันครับ เพราะว่ามันโควิดครับ โควิดเยอะก็เลย ช่วงนี้ก็เลยแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยครับ ตัดกันไม่ไหวเลยครับ ตอนช่วงปีใหม่ครับ ออเดอร์เข้าเยอะมากครับ นี่ก็จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวล็อตนี้หมดก็จะลงผักบุ้งครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ ตอนลงผักบุ้งครับ แต่รอให้สลัดหมดก่อนครับ แปลงนี้ก็เพิ่งปลูกครับ แปลงนี้ เพิ่งปลูกได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ เดี๋ยวรดน้ำผักเสร็จก็จะไปเช็ครถครับ ทำงาน วันนี้จะย้ายรถแมคโครครับวันนี้ ย้ายมาจากแปลงหนองนาโมเดิร์นครับ 1,000 เที่ยวครับ เพิ่งเสร็จเมื่อวานครับ ย้ายเข้าบ้าน วันนี้ก็จะย้ายออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ช่วงว่างๆ ก็รดน้ำต้นไม้รอครับ อากาศเย็นครับวันนี้ หลังจากเมื่อ 2-3 วันก่อนนั้น อากาศอุ่นๆ ครับ ตอนเช้าๆ ก็จะเย็นแต่เย็นไม่มากครับ สายๆ มาก็จะออกร้อนๆ หน่อยครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะหนาวๆ ครับวันนี้ ทางอื่นเป็นยังไงบ้างเนาะ ทางอื่น อากาศหนาวหรือยังเนาะ ครับ ผักสวยๆ ครับ วัชพืชก็จะว่างๆ เดี๋ยวจะลงมาถอนออกครับเนี่ย วัชพืช ใส่ปุ๋ยคอกครับ ใส่ขี้ควายครับ ใส่ปุ๋ยคอก สองแปลงนี้จะเป็นดอกไม้ครับเนี่ย สองแปลงเขียวๆ นี่ครับ จะเป็นดอกไม้ ถัดไปก็เป็นสลัดอีกสองแปลงยาวครับ แล้วก็เป็นหอมบั่วกับกระเทียมครับ ตรงนั้นครับ หอมบั่วกับกระเทียม สองแปลงนั้นเพิ่งลงได้ 2 อาทิตย์ครับ ยังไม่โตครับ ก็หมดล็อตนี้ครับ หมดล็อตนี้ก็ต่อล็อตนั้นต่อครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านครับ ผมออกมาอยู่ทุ่งนาครับเนี่ยครับ บรรยากาศรอบๆ มีแต่ทุ่งนาครับ นี่ครับ มีป่าไผ่ครับ นี่ครับ อยู่ทุ่งนาครับ บ้านจะอยู่ข้างบนนู้นอีกครับ ตรงนี้จะเป็นสระครับ ตรงเตาถ่าน จะเป็นสระเลี้ยงปลาครับ ได้งบมาผมว่าจะถมอยู่ครับ ถมสร้างที่จอดรถครับ สร้างโรงรถครับ เดี๋ยวรองบประมาณก่อนครับ ตอนเย็นค่อยรดครับ นี่ก็จะขึ้นไปเช็ครถแล้วครับ จะออกไปทำงานแล้ว นี่ก็จะตอนเย็นค่อยรดสองแปลงข้างล่างนะครับ วันนี้รดแค่นี้ก่อนครับ ตอนเช้า ตอนเย็นค่อยกลับมาจากทำงานค่อยรดอีกครับ นี่ครับ ผักสวยๆ เลยครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ